ตอนนี้อยู่ที่วังคยองบกกุงนะคะ ด้านนอกวังอะเสียงดังมาก อันนี้ก็คือวังนะคะ ได้ยินไหม ปลุกใจปะ นี่มันช่วงอะไรของเขา เนี่ย cheer up เวอร์ แปลกๆดี ใครที่มาช่วงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าที่วังอ่ะเขาปิดปรับปรุง ด้านหลังจะเห็นว่าแบบมันเป็นกำแพงอะไรสักอย่างใช่ไหม เข้าได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ประตูหน้าเข้าไม่ได้ ถ่ายรูปได้แค่โซนเดียวก็คือถ้าสมมติว่ามาถึง station แล้วออกทางออก5จะอยู่ได้แค่ทางออก5ถ้ามาช่วงนี้นะ มีนาคมแนะนำว่าไปชองโดกุงดีกว่า ร้อนแต่ไม่ร้อนพูดเล่น เหมือนว่าช่วงที่เรามาก็คือเป็นช่วงที่
보니까 지금 시들 할아버지 할머니들
มีปัญหาอะไรกับการปกครองอะไรสักอย่างอะค่ะ แล้วก็ อึกกระทึกคึกโครมอย่างที่เห็น
이 되었다고 말하고 있습니다. 너무너무 감사합니다. 10년
ตอนนี้เราอยู่หน้าวังคยองบกกุง วุ่นวายอีลุงตุงนางช่วงที่ฉันมา ขอให้การเปลี่ยนแปลงที่เกาหลีในครั้งนี้ทำให้คนไทยเข้าประเทศได้ง่ายขึ้นนะคะ